ไปเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะ เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน
ยานเชียงใหม่ในเวลา 7:25 น.ครับ สำหรับสภาพอากาศระหว่างเส้นทางบินท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนนะครับการมีกระแสลมแปรปรวน เพื่อความปลอดภัยขอให้ผู้โดยสารรัดเข็มขัดทุกครั้งนั่งอยู่กับที่ และรายงานสภาพอากาศล่าสุดที่เชียงใหม่ในขณะนี้นะครับ ทัศนวิสัยโดยรอบสนามบินประมาณ 10 กิโลเมตร อุณหภูมิผิวพื้น 20 องศาเซลเซียสครับนะครับ 68 องศาฟาเรนไฮต์ ขอให้ผู้โดยสารพักผ่อนตามอัธยาศัยและได้รับความสะดวกสบายจากพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของเรา ขอบคุณที่ใช้บริการสายการบินไทย vietjet ครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้โดยสารคะยินดีต้อนรับสู่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ เวลาท้องถิ่นในขณะนี้คือ 7:25 นาทีอุณหภูมิภายนอก 20 องศาเซลเซียส ขณะนี้ท่านสามารถเปิดใช้งานโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ พร้อมตรวจสอบสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนจากเครื่องบินด้วยค่ะ ในนามของสายการบินไทย vietjet ขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกเดินทางกับเราในเที่ยวบินนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป หากท่านต้องการความช่วยเหลือหลังจากเครื่องบินแล้วท่านสามารถติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราได้ค่ะ และเพื่อความปลอดภัยของท่านในการเข้าสู่อาคารผู้โดยสาร กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานภาคพื้นค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมกับตารางการบินเส้นทางการบินโปรโมชั่นการจองและการซื้อบัตรโดยสาร ท่านสามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ vietjetair.com
มาถึงเชียงใหม่แล้วตอนนี้
มากัน10 คนครับ
เชียงใหม่ welcome เลยไปให้แม่ฮ่องสอนวันนี้ไปแม่ฮ่องสอนขึ้นรถตู้ ไปแล้วหาข้าวกิน หิว หิวมากเลย ข้างหลังหิวไหมข้างหลัง
หิวมาก หิวตั้งแต่อยู่บนเครื่อง
ได้